สัญจ,จอยแอนคอร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดธุรกิจขายตรงเมอร์เดนเทรดอาชีพทางเลือกที่สามารถสร้างไรายได้โดยได้คุกก่เปเจ้าของและใช้เงินลงทุนต่ำค่ะโดยแผนทางการตลาดที่มีโครงสร้างแพลตฟอร์มทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ออฟไลน์ร้านค้า JC Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ JC Mall รถมินิมาร์ทเคลื่อนที่ JC M Shop แฟรนไชส์ร้านค้า JC I Mart ออนไลน์ระบบ EW a l เล็และแอป JC e-commerce ค่ะด้วยการสมัครเพียงเริ่มต้นแค่450บาท คุณจะได้รับทั้งคู่มือแคตตาล็อกและสินค้าทดลองใช้ฟรีมูลค่า800บาทและสามารถซื้อสินค้าของบริษัทที่มีมากกว่า10,000รายการได้ในราคาพิเศษค่ะและเมื่อซื้อกินซื้อใช้อย่างต่อเนื่องสะสมจนครบ3,825คะแนน PV แล้วนะคะท่านก็จะได้เป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทองที่สามารถทำธุรกิจและสร้างไรายได้กลับคืนได้ด้วยค่ะตัวไรายได้ที่เราจะได้รับมี6ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกจากการขายปลีกที่คุณซื้อสินค้าจากบริษัทนำไปขายส่วนต่างราคาจะสร้างไรายได้20-45%ค่ะช่องทางที่2หลังจากที่เราเป็นผู้จำหน่ายอิสระระดับทองแล้วค่ะท่านสามารถรับไรายได้จากการจ่ายผลตอบแทนทวินเน็ตเวิร์กและก็ควบคู่ไปกับไรายได้ช่องทางที่3นั่นคือการจ่ายผลตอบแทนแผนบรานัททีมค่ะเพราะด้วยคะแนน3,825 PV ของเราที่สะสมมาตั้งแต่เริ่มสมัคร จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันในส่วนของคะแนนแรก415คะแนนจะนำมาคิดคำนวณสร้างไรายได้คือแผนรายเดือนทวินเน็ตเวิร์กนั่นคือคะแนนที่เกิดจากการซื้อกินซื้อใช้สะสมในเดือนนั้นๆตั้งแต่415 PV ขึ้นไปของสมาชิกในทีมลึกลงไปทั้งหมด30ชั้นก็จะมีการจ่ายผลตอบแทน2%แบบโรลอัพขึ้นไปด้านบนนะคะโดยถึงแม้โตเพียงแค่ข้างเดียวก็ยังได้รับรายได้ในแผนนี้อีกด้วยค่ะ และส่วน3,400คะแนนจะนำเข้าสู่แผนรายวันบรานัทีมจับผู่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเราวันละ1,000บาทซึ่งเป็นช่องทางการรับรายได้ที่3ค่ะเพียงแค่เราแนะนำบอกต่อจนได้ผู้บริโภคมาเพิ่ม2คนอย่างในเอและในบี ใน A และใน B เหมือนกับตระก้าซ้ายและตระก้าขวาที่ช่วยกันซื้อกินซื้อใช้อย่างต่อเนื่องสะสมคะแนนจนครบคนละ3,815 PV จะถือเป็นผลงานซ้าย1และขวา1เราจะรับรายได้ไป1,000บาทค่ะซึ่งเราสามารถขยายสมาชิกต่อใต้องค์กรได้มากสุด15คู่นั่นคือรายได้ที่จะได้รับเท่ากับ15,000บาทต่อวันต่อศูนย์ธุรกิจรายได้ต่อเดือนนะคะถึง4 5 0 0 0 0บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าหากคุณทําได้จนอย่างน้อย30ธุรกิจนั่นเท่ากับคุณจะมีโอกาสได้รับรายได้1,350,000บาทต่อเดือนโดยบริษัทจะให้สิทธิ์คุณ1คนที่สามารถทําได้ถึง15ูน์ธุรกิจลองคิดดูค่ะถ้าคุณทํา15ูน์ธุรกิจคุณจะมีรายได้เท่าไหร่คะมาต่อกันที่ช่องทางที่4ค่ะ ค่าบริหารรายเดือน4.5จากยอดขายรวมทั่วโลกให้กับผู้ขึ้นตำแหน่ง MDP ในแผนบรนิษทีโดยบริษัทของ Joy and c o y ก็มีตำแหน่งให้กับผู้ทำผลงาน3ตำแหน่งดังนี้ค่ะ1 ตำแหน่งเมนเจอร์คือผู้ที่ทำผลงานสร้างทีมซ้ายครบ600หน่วยและทีมขวาครบ600หน่วยซึ่งคะแนนจะนับทุกๆ3,825 PV จากทีมซ้ายและทีมขวานับเป็น1หน่วยค่ะการรับรายได้ในตำแหน่งไม่เกิน15,000บาทนั่นคือ1ส่วน และเมื่อสร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆบริษัทจะไม่มีการตัดทิ้งนะคะเมื่อครบซ้าย1800หน่วยและขวา1800หน่วยก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งที่2นั่นคือ Director ค่ะโดยได้รับค่าบรหิหารรายเดือนไม่เกิน50 0 0 0บาทนั่นคือ3ส่วนและเมื่อซ้ายครบ4,200หน่วยและขวา4,200หน่วยก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดนั่นก็คือตำแหน่ง Pres i ด e n t จะได้รับค่าบริหารรายเดือนไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทนั่นคือ7ส่วนต่อมาช่องทางการรับรายได้ที่5ในแผนรายเดือนทวินเน็ตเวิร์กจะมีโบนัสไตรามาสส0จากยอดขายทั้งหมดในแต่ละไตรามาสให้กับตําแหน่ง MDP แผนทวินเน็ตเวิร์ก ตำแหน่งเมนเจอร์สร้างทีมซ้ายครบ600หน่วยและทีมขวาครบ600หน่วยนับ4,200 PV ในทีมเป็น1หน่วยนะคะซึ่งการรับไรายได้จะนำมาเฉลี่ยให้1ส่วนโดยไม่จำกัดวงเงินในการจ่ายค่ะตำแหน่งดีเรคเตอร์ซ้ายครบ1,800นหน่วยและขวาครบ1,800หน่วยการรับไรายได้จะนำมาเฉลี่ยให้3ส่วนโดยไม่จำกัดวงเงินในการจ่ายค่ะตำแหน่งเพรสิดเอ็ ซ้าย4,200หน่วยและขวา4,200หน่วยการรับรายได้จะนำมาเฉลี่ยให้7ส่วนโดยไม่จำกัดวงเงินในการจ่ายเช่นเดียวกันค่ะส่วนช่องทางสุดท้ายรายได้ที่6นั่นคือโบนสัสรายปี6%จากยอดขายทั่วโลกให้กับ MDP ในแผนรายเดือนิน i น Network ค่ะนำมาเฉลี่ยให้กับตำแหน่งเมนเจอร์ในอันตราส่วน1ส่วน นำมาเฉลี่ยให้กับตำแหน่งดี렉เตอร์ในอันตราส่วน3ส่วนและนำมาเฉลี่ยให้กับตำแหน่งประธานในอันตราส่วน7ส่วนค่ะ <Wow! S 1> และนอกจากนี้ค่ะยังมีอีก2ผลประโยชน์ที่จะได้รับนั่นก็คือเมื่อขึ้นตำแหน่งจะได้รับกรมมาทานประกันอุบัติเหตุฟรีวงเงิน1ล้านบาทผลประโยชน์ที่2คือได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศแบบรฟรีๆค่ะเพียงทำโปรโมชั่นของบริษัท หมดนี้ค่ะคือสิ่งที่คุณจะได้รับจากการเข้าร่วมทําธุรกิจของ Joy แอนคอเพียงแค่คุณเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ระบบธุรกิจของเราพัฒนาศักยภาพของคุณเองไปพร้อมกับเครื่องมือของเราการมีธุรกิจของตนเองไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปค่ะ